สวัสดีค่ะ มาเด้อค่ะมื้อนี้กินหยังเฮา ปิ้ง กุ้ง กุ้งย่าง กุ้งกะโตซ้ำเอียง <laughs> แล้วก็ปลาหมึกค่ะปลาหมึก อันนี้ย่างแล้ว ลมเย็นเย็นก็ยังฝนสิตกนี่ล่ะ ม่วน
แก้วนั่งท่าแล้ว
ไฟเริ่มอ่อนละ คนบ่ทันได้กินอยู่ ใจเย็น
ลาอยู่
มาเด้อค่ะ แล้วปิ้งย่าง
ตัวนี้
มีกุ้งมี
จับลูกชิ้นโซดเด้อ
ปลาหมึกมีอัน นี้แล้วก็หอยแครง
อืม
หอยแครงแซ่บอยู่อ่ะ
อร่อยไหม
บ่ได้เอาจานมาใส่เนาะ
เก็บไว้นำนั่นล่ะ
เอานี่ติล่ะโฟกัส <coughs> โฟกัสเพิ่นบ่อันนี้แล้ว
แล้วก็บ่ได้กูให้คือก็บ่มี โอ้ ที่เกมเนี่ย
มันบ่อ้าบ่แม่
อืม
เอากุ้งคุณหญิง หูเสียงแมงวันแหม คันมีหอยแครงนี่
มา ไส้กรอกชีสบัดนี้พี่น้อยไส้กรอกหนังกรอบ
เนี่ย นุ่มดีไอ้
ไส้กรอกชีส
ปลาหมึกไหม
แซ่บอยู่เด้ อิหยังอะ
หยังเดี๋ยวเบิ่งซื่อน่ะ <laughs>
แผนกแกะกุ้งกินได้บ่หลายแกะกุ้ง
อันนี้แผนกกินกุ้ง
แผนกกินกุ้ง <laughs> มีหลายแผนกว่าซั่นเนาะ แซ่บบ่เฟรม
ครับ
อืม
อันนั่งอยู่ข้างๆนี่ก็แม่กับน้องชายเด้อค่ะ
ใส่เดียวกันเบิด
ว่าใจอ้วน
ไซส์จัมโบ้
เออ <laughs> ไฟเด้งสวนปับๆคือที่ <laughs> บิ๊กไซส์แม่นบ่ จัมโบ้อย่างเดียวบ่
บ่จำดอกบ้านเนี่ยแม่จ้อยเหรอ
ไซส์จัมโบ้
ปลาหมึก หอมหอม
นี่น้ำจิ้มก็แซ่บ
ย่างแบบนี้แซ่บเนาะ
อืม มันแห้งมาหมึก
แผ่ออก แผ่ออกแล้วก็ย่าง
ได้บ่หอยแครง
หน่วยบ่ใหญ่แต่ว่ามันสดก็ โอเคแล้ว กินบ่หอยแครง
ชิมหนูละ
ลวกบ่อันนี้ดอก ทิชชู่ก็บ่มีบัดนี้
เรื่องเพลงบ่เล่น
เดี๋ยวย่างเดี๋ยวทิชชู่ให้
เออบ่เป็นหยังดอก มันบ่มีดอก
ถ้าจะ หยอกกันมึงนั่นนี่
เสียงหัวก็ท่วมทุ่ง กุ้งตัวบ่ใหญ่ก็เลยได้เสียบไม้ย่างแบบนี้
อืมหอม
อืม
กุ้งมันตัวเล็กๆอ่ะ
อืมย่างกินใหม่นี่
<laughs> มันไหม้ไหม้ไวๆตั่ว โอ๊ย
นวล
ปะเนี่ยแกติ
แผนกแกะกับแผนกกิน
ฮึ
ไปวิดีโอกัน
แกะบ่ทันแหล้ว
ถ้าตัวผู้กินพุ่นละเนาะ
มันสิแกะทัน
อืม
เอาเด็กมาเป่านี่
เล็บพังหมดแล้วแกะบักหอย
กินได้บรรยากาศกลางทุ่งนา
นี่แม่นเสียงรถพ่อใหญ่บ่ หมดเท่านั้น
พอดีเอาใหญ่มากพอดี
หมดกัน
อ๋อ ต้นแขน
บ่แม่นบ่
โอ้ยปากตัว
มื้อวานได้บ่ซั้นน่ะใส่ด่าง
บ่ปานใดบ่สิไป ทางเทิงเพิ่นไปทางใต้มื้อนี้
อืม
เอาย้ายหม้องก็ได้น้ำจิ้ม เออ
บ่ฮอดบ่
อืม
ไกลโพด
หอยแครงเพิ่นบ่กินดอก เป็นใดน้ำ ผู้เพิ่นเป็นไข้หวาบ่ปานใดติ
บ่แหล้ว
เพิ่งบ่ ถมพื้นที่ดอก
อู้
มันไหม้
ใช่
ไม่ก็ออก
อุ้ย
บ่มีผักพอเส้น
อืมแล้วสิกเอาผักหยัง
บักแตงบ่ได้ซื้อมาลืมตั่ว บักแตงผักสลัดก็กลับได้อยู่เดะล่ะ ห่อบักหอยแครงแหม
มื้อนี้บ่เน้นผัก
อืม เน้นตอนบ่ เน้นในดอก <laughs> มันบ่แกะเปียกก็ได้เนาะ กุ้งเนาะ
มันอ่อน
มันเปลือกนิ่ม แกะยากพร้อม แล้วกินลงไปแหน่มันก็ร้องโกเกกโกเกกท้อง
ท้องร้องหรือคอร้อง
ท้อง
อ๋อ
กินหลายบ่ได้
ขีดเด้
อยากมานั่งกินนำอยู่กินหลายบ่ได้ <laughs> กินได้บ่หลาย
มันก็บ่เป็นตาเบิ่งเนาะ กินได้น้อย
อืม โอเคบ่ได้มา
มันก็อ้าอยู่บ่แม่นบ่
เหี้ย กุ้งนี่หรอ ฮ้อนบ่เฟม
หือ
กุ้งเหรอ
ฮอด
อืมมันเบิดดอก
ตัวนี้เน่า
แก้วบ่น้อย
แกะเบิ่ง
ลองเบิ่ง
แผนกแกะบ่ทันแล้ว
เอ๊ะหูดอก หูดเป็นบ่
อืมนั่นล่ะ
แกะเอาตั่ว ถ้ามันมีแกะให้แม่แกะให้
มันแกะยาก
ไผสิแกะให้
ถ้าเป็นกุ้งอันตัวใหญ่ๆอะมันแกะง่าย เอ้า อิหยังล่ะเฟรม
คือเป็นจั่งซั้น
อ๋อ
ตายตาย
ไส้กรอกแล่นหนีแล้ว
บ่มีชีวิตก็คือจั่งเต้นร้องดงดงแท้
ไส้กรอกยังมีชีวิต
กินอยู่บ่ปลาหมึก บ่กิน
บ่มักบ่
บ่ถูกสเปก บ่ค่อยมัก
แต่ก่อนน่ะเฟรมบ่มักปลาหมึกเดี๋ยวนี้เฟรมเริ่มมักอะ
มันเหนียวไหมล่ะ
ไม่เหนียวไม่เหนียว
นี่บ่เหนียวอยู่เนี่ย
ยำเบิ่ง
มันย่างแห้งแล้วบ่เหนียว
จิ้ม
ซิมเบิ่งซะตั่ว
อืม กัดกรึบเลย
หมึกหยังเพิ่น
มื้ออาเจน
หมึกสายนี่ครับ
เหนียว
แพงบ่
เหนียว
ฮะ
ท้องอะไรอิหยังก่อ
มันแพงบ่
กะแพงกว่ามื้ออันนี้
อืม
ก็สูสีกันนั่นล่ะ เหนียวบ่ แซ่บบ่
อร่อยอยู่
ดีดีดีบ่
อืม
เอ้า
ย่างแห้งดีแล้วปลาหมึก เลยบ่เหนียว
พอเนาะ
อืม
ไปแล้วเด้อค่ะ เดี๋ยวไปกินพากันไปกินต่อก่อน ไว้พ้อกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ